เข้าสู่ช่วงที่สองของ NBT ร่วมใจคนไทยบ่ทิ้งกันครับเป็นเรื่องของกฎหมายครับบอกพี่น้องฟังครับในทางอาญานี่ครับการกระทำความผิดต้องมีเจตนานะครับเว้นแต่เป็นเรื่องที่กฎหมายเขาบัญญัติไว้เป็นกรณีพิเศษว่าบ่มีเจตนาก็ผิดเป็นต้นว่าประมาทเลินเล่อเห็นบ่ประมาทก็คือบ่เจตนาอยู่แล้วมัน เป็นทางขนานกันไปเลยเจตนากับประมาทนี่มันบ่มีวันที่จะมาเป็นเรื่องเดียวกันได้ ถ้าเจตนาก็คือ ครับเป็นการกระทำที่หูสำนึกประสงค์ต่อผลให้มันเกิดขึ้นคือจงใจตั้งใจนั่นแหละให้มันเกิด นั่นบ่ครับแล้วก็หรือเล็งเห็นผลมันจะเกิด นั่นบ่ครับ อืมส่วนประมาทก็คือ ครับเผลอเล่อบ่ได้จงใจ แต่ว่า ขาดความระมัดระวัง เผลอเล่อ ครับบ่ได้จงใจ ปราศจากความ ระมัดระวังซึ่งบุคคลในสภาวะแบบนั้นนะครับเป็นต้นว่าท่านเป็นโซเฟอร์ขับรถ เออสภาวะของการขับรถของการเป็นโชเฟอร์ก็ต้องระมัดระวังจะต้องตรวจสอบรถ จะต้องเบิ่งเบรกรถจะต้องศึกษาถนนหนทางที่เราจะ พา ขับผู้โดยสารไปทางโค้งสะพาน มาบ่ครับหรือลงเขาลงห้วยอย่างที่ท่านต้องเชี่ยวชาญในการที่จะ เดินทาง ถ้าบ่เคยเส้นทางเลยแล้วก็ขับไปบ่ฮู้เหนือฮู้ใต้แม่นบ่ครับก็ถือว่าประมาทอย่างหนึ่งคือกันเด้ ดังนั้นแล้วประมาทกับเจตนามันคนละอย่างอยู่แล้วนะครับมันบ่มีวันมาร่วมกันได้ อืม คือน้ำมันกับน้ำมันเข้ากันบ่ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้ว ครับเจตนาเป็นเรื่องสำคัญในการจะพิสูจน์ว่าครับนายกนายขอกระทำการตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดบ่ก็ต้องเบิ่งเจตนานำแต่ว่าบางเทื่อเจตนามันอยู่ลึกนะครับ อืมคนมันเสแสร้ง ครับมันก็เก่งอยู่ได้บางเทื่อก็ต้องค้ำหาจนได้ละจึงจะลงโทษเขาได้ว่ามันเจตนาดีหรือบ่ดีแต่ที่แรกอาจจะเจตนาดีอยู่ แต่สักระยะหนึ่งเจตนาเปลี่ยนเป็นเจตนาบ่ดี หรือตอนแรกเจตนาบ่ดีแต่ว่าสักระยะหนึ่งเป็นเจตนาดีขึ้นมาเขาจะต้องรับผิดบ่อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าวินิจฉัยหรือเรื่องต้องหาคำตอบเด้ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งกันง่ายๆเนาะกรรมเป็นเรื่อง ชี้เจตนาการกระทำนั่นแหละครับกรรมคือการกระทำบ่แม่นกรรมกำปั้นกำมือกำหยังนี้กรรมคือการกระทำมันจะชี้ให้เห็นเลยว่าเจตนาของมนุษย์เป็นแบบใด แต่บางเทื่อมันก็จะมีเจตนาซ่อนเร้นเจตนาแอบแฝงเจตนานั่นเจตนานี่นะครับก็ต้องพิสูจน์เบิ่งกันไป ครับบางกรณีกฎหมายก็กำหนดว่าจะมีความผิดตามกฎหมายแต่ต้องมีเจตนาพิเศษเจตนาพิเศษก็เพื่อเพื่อนั่นเพื่อนี่นะครับ มีเจตนาธรรมดาแล้วต้องมีเจตนาพิเศษอีกเพื่อได้รับผลประโยชน์เพื่อ อย่างนั้นเพื่ออย่างนี้ อืม จังจะต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ บางเทื่อเรื่องทางแพ่งมันก็คาบเกี่ยวใกล้เคียง กับเรื่องทางอาญาเด้ครับ บางเทื่อท่านต้องเบิ่งว่าเอ๊ะเป็นเรื่องผิดสัญญาบ่ บางเทื่อเป็นเรื่องทางแพ่งจะไปแจ้งจับเขาทางอาญาศาลลงโทษบ่ได้เด้เป็นเรื่องผิดสัญญาจะไปว่าเขาฉ้อโกงบ่ได้ ครับเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่ง อาญาบ่เข้าข้อกฎหมายบ่ครบองค์ประกอบความผิด ก็ต้องไปฟ้องทางแพ่ง มันก็ประกอบไปด้วยเรื่องเจตนานี่แหละครับแต่ว่าถ้ามีเจตนาบ่ดีแต่แรกเลยเจตนาจะมาตั๋วเขาแต่ว่าเฮ็ดสัญญาไว้เฮ็ดฟอร์มเซ็นสัญญามีพยงพยาน เอ่อวางฟอร์มก็จังเรื่องที่ ให้มันเป็นทางแพ่งนะครับเพื่อเวลามีปัญหาขึ้นมาจังบ่ต้องถือดำเนินคดีทางอาญา เออแต่ว่าเบิ่งคักๆแล้วมันมาตั๋วคนเจตนามันบ่ดีแต่ต้นเลย ครับ เขาก็สามารถ กับดำเนินคดีข้อหาต่างๆที่มันเกี่ยวข้องได้เป็นต้นว่าเรื่องฉ้อโกงแต่บางเทื่อมันก็ คือเขามักเว้ากันเส้นบางๆนะครับว่าผิดสัญญาทางแพ่งหรือเป็นเรื่องกระทำความผิดทางอาญา ก็ต้องเบิ่งเจตนาเป็นหลักจะต้องพิสูจน์ต้องค้นหา กับ เรื่องในใจของเขาอ่ะ มันพิสูจน์ได้ได้โดย อาศัยพยานหลักฐานต่างๆ ครับไปพิสูจน์ของเขานั่นผู้ร้ายปากแข็งมันบ่บอกหรอกครับว่ามันเจตนาบ่ดีแต่แรก แม่นบ่ครับมันก็ว่ามันผิดสัญญาผิดสัญญามันบ่ได้มีเจตนาฉ้อโกงสมมุติเฮาเว้าเรื่องฉ้อโกงเนาะหรือเรื่องผิดสัญญา ส่วนเรื่องอื่นก็คือกันนะครับมันบ่ยอมรับอยู่แล้วนะครับ อืม บ่ยอมรับผู้ร้ายปากแข็งก็ก็ต้องเอาพยานหลักฐานอื่นมาพิสูจน์ อืมว่าเจตนาเป็นแบบใด เป็นต้นว่าเฮ็ดหนังสือสัญญา ครับจะส่งมอบรถให้เขาจังซี่ เฮ็ดสัญญาตกลงกันฮอดมื้อส่งมอบรถบ่ได้ แม่นบ่ครับเพราะรถยังบ่ทันมาแต่ อืมประเทศญี่ปุ่นสมมุติว่ารถไฟฟ้าสั่งมาจากญี่ปุ่นเขากำลัง กลับเดินทางมา อืมส่งมอบบ่ได้ก็ถือว่าผิดสัญญาสัญญาเขียนว่าแนวใดล่ะ ส่งมอบรถบ่ได้ภายในวันที่สามสิบตุลาปรับ กับ ห้าแสนบาท สัญญาเขียนไว้แบบก็ส่งมอบให้เขาบ่ได้ก็ปรับห้าแสนบาทเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งเด้ เขาก็บ่ได้มีเจตนาที่จะ บ่ส่งมอบรถดอกปรากฏว่าเรือมันเกิด กับ มรสุมกลางทางพายุเข้าจังซี่เรือเลยต้องไปหลบอยู่ตรงเกาะซะก่อนเพราะว่าถ้ามาก็อาจจะอับปางเรือที่ขนรถไฟฟ้านะที่ตกลงจะส่งมอบกันนี่สามคันห้าคันแปดคันก็แล้วแต่ฮอดมื้อวันที่สามสิบเรือยังบ่เข้าสู่ ครับ ประเทศไทยเลยยังไปหลบอยู่เกาะใดก็บ่ฮู้ ผู้ที่เขาเป็น คู่ค้าคู่กรณีเขาก็ว่าอ้าวมื้อนี้สามสิบแล้วข่อยท่าฮอด หกทุ่มเด้อคันสินค้าเขายังบ่ได้รับ นั่นบ่ครับก็ถือว่าผิดสัญญาปรับห้าแสนหรือปรับห้าล้านจังซี่ เอออันนี้ก็ผิดสัญญากันไปครับคือเจตนา ซื้อขายรถกันส่งมอบรถกันเป็นเจตนาที่ดีครับการซื้อการขาย แต่ว่าที่มันส่งมอบรถให้ลูกค้าบ่ได้นั่นเพราะ มันมีมรสุมมันมีพายุมันมีเฮอริเคนมันมีไต้ฝุ่นมันมีหยังแล้วแต่ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นเขาก็พยากรณ์ทั่วโลกว่าหม่องนั้นหม่องนี้มันจะมีมรสุมมีพายุหมดละ เออเรือก็เดินมามาเจอก็ต้องหลบซะก่อน คาดว่าจะมาฮอดในอีกสองมื้อกับเรือขนรถยนต์ มาจากประเทศญี่ปุ่นยกตัวอย่างนะครับ อันนี้สิไปว่าเขาฉ้อโกงเขาตั๋วเขาต้มทุจริตหยังบ่ได้เจตนาเจ้าบ่ดีบ่ได้ครับเพราะเจตนาจะซื้อขายกันนะสัญญาก็เซ็นกันไปดิบดีแล้วก็ก่อนหน้านี่ก็เคยซื้อเคยขายเห็นบ่ อืมค้นลงไปลึกๆว่าแต่ก่อนน่ะหมอนี่หมอบริษัทที่ขายรถนี่ที่ไปขนรถมาจากญี่ปุ่นนี่ เคยส่งมอบรถให้เขาได้บ่เคยขายคนอื่นบ่ แต่คนอื่นมากก็เคยขายซาแน่เร็วแน่ถูกปรับแต่ว่ารถเขาก็ขนมาให้เขาก็ซื้อขายกันสำเร็จเสร็จสิ้นบ่เคยมีคดีอาญาหยังเลย อันนี้มันก็เฮ็ดให้มองเห็นเจตนาของบริษัทนี่หรือนายกนายขอถ้าเป็นเอกชนนะบ่ได้อยู่ในรูปแบบบริษัท ว่าเขาเออเขาก็เคยส่งให้ลูกค้าได้ เขาก็เคยขายอยู่บ่เคยมีปัญหาหยังซ่ามือสองมือบางเทื่อลูกค้าก็บ่ติดใจ แน่บ่ล่ะครับ อืมแล้วบางเทื่อก็ยอมให้เขาเสียก็ยอมให้เขาปรับไปเสียเบี้ยปรับให้คู่กรณีคู่ฝ่ายตรงข้ามไป เออเรื่องบ่เคย ขึ้นสู่โรงสู่ศาลหยังจักเทื่อ มันก็เป็นเรื่องผิดสัญญาไป อืมแต่ว่าถ้าไปสืบลึกๆแล้วบริษัทนี่จักมาแต่ไสบ่เคยค้าเคยขายเลย อืม แล้วก็เบิ่งพฤติกรรม แม่นบ่ครับที่มีมาในอดีตนั่นเคยฉ้อโกงเคยต้มคนตั๋วคนกรณีแบบคล้ายๆกันนี่มาตั้งหลายเทื่อ นี่เห็นบ่มันก็อาจจะเฮ็ดให้เห็นได้ว่าเอ๊เจตนามันบ่ดีแต่แรกบ่นี่รายใดรายนั้นนี่หมอนี่บ่เคยส่งสินค้าให้เขาทันเลย แล้วก็พอมีปัญหาปุ๊บก็หลบหนีไป เออสักระยะหนึ่งก็กลับมาใหม่มาตั๋วเขาอีก นี่ ถ้าแบบนี้ก็ชักจะเห็นเจตนาบ่ดีแต่แรกแล้วมันบ่แม่นเรื่องผิดสัญญาเลยมันเข้าลักษณะฉ้อโกง แล้วก็เบิ่งหลายๆอย่างข้อตกลงในสัญญา บางเทื่อมันอาจจะโอ้โหโอเวอร์เกินไปนะครับมันเวอร์โพดนะแต่ว่าภาษาบ้านเฮา เออคันก้อยส่งมอบรถบ่ทันนี่ขอให้ปรับเลยสามสิบล้านจังซี่เห็นบ่มันเวอร์บ่ รถคันหนึ่งบ่กี่ตังค์สมมุติปรับตั้งสามสิบล้านแสดงว่าให้เขาไว้วางใจว่าเออถ้าส่งให้บ่ทันนี่ ยอมเสียค่าปรับสามสิบล้านคู่ค้าก็ว่าเออส่งบ่ทันปรับสามสิบล้านแต่ว่าให้วางเงินก่อนเท่านั้นเท่านี้ นะว่าให้วางเบิดเลยบ่ให้มัดจำปกติเขามัดจำให้วางเบิดเลยเพื่อจะได้เงินสดเข้าไปแล้วก็หนีเลย บ่มีการจะไปขน รถขนหยังไม่เขาหรอก อืม บ่เคยไปติดต่อ ซื้อขายรถกับประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะขน รถลงเรือมาส่งให้ลูกค้าที่เขาสั่งนะบ่เคยมีเลย บ่เคยติดต่อซื้อขายกับไผหมอนี่บริษัทนี่ อืมนี่เห็นแบบนี้ก็ชักจะ เห็นลางๆแล้วว่าขาข้างนึงอยู่ในคุกครับบ่แม่นเรื่องผิดสัญญาล่ะสัญญาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อนั่นซื่อๆตบตาเขาซื่อให้เขาสบายใจซื่อๆว่าถ้าส่งมอบรถบ่ได้มันจะถูกปรับเท่านั้นเท่านี้ เออคนซื้อเป็นไผคนค้าเป็นไผแล้วก็เฮ็ดสัญญากันไว้แล้วก็เฮ็ดข้อตกลงกันไว้แบบนี้แบบนี้ให้เขาตายใจนะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็เบี้ยวเขาเอาเงินเขาหนีเลย ประวัติก็โอ้โหสีเทาเลยหรือสีดำเลยว่าแต่ออกจากคุกสิสมมุติ แบบนี้ก็จะเห็นเจตนาแหละครับว่า เจตนามาฉ้อโกงเขาแต่แรกเลยมาตั๋วเขาแต่แรกเลย นั่นมาครับมันบ่แม่นเรื่องผิดสัญญาแล้วนี่ อืมถ้าเรื่องผิดสัญญาก็ไปว่ากันทั้งแพ่งครับไปเรียกร้องกันเอาเหตุข้อตกลงกันไว้จังไดส่งมอบรถบ่ทันส่งสินค้าบ่ทันจะปรับเท่าใดฟ้องร้องกันก็ว่าไปดอกเบี้ยเท่าใดว่าไปเงินเพิ่มเงินหยังก็ว่าไป จะต้องรับผิดแบบใดในข้อตกลงในสัญญาเขียนกันไว้เป็นเรื่องผิดสัญญาธรรมดาแต่จะไปเรียนอาญาเขาบ่ได้เลยครับ เออเพราะเขาบ่มีเจตนา ทุจริต อืม ในหลายมาตราใส่ คำว่าทุจริตเข้าไปนำ เจตนาทุจริตถ้าว่ามีเจตนาทุจริตบ่ผิดเด้ครับ อืมเอาทรัพย์เข้าไปโดยทุจริตเห็นบ่การลักทรัพย์นี่ต้องทุจริตเด้ถ้าท่านบ่ทุจริตท่านบ่ผิดเด้ ทุจริตแปลว่าหยังบางคนถามก็คือการแสวงหาประโยชน์ซึ่งบ่ควรได้โดยชอบโดยกฎหมายสำหรับตนเองหรือคนอื่น อืม อยากได้ของเขาแต่บ่มีเงินซื้อก็เลยไปลักเอาแสวงหาประโยชน์ จากของคนอื่นโดยบ่ชอบโดยกฎหมายคือไปหยิบฉวยมามันก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ แต่ว่าถ้าเป็นกรณี ครับหยิบผิดอ่ะ อืมบางเทื่อของมันคล้ายๆกันนะเออไปว่าเขามีเจตนาทุจริตก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะเป็นต้นว่าโทรศัพท์มือถือนี่ มันก็สี่เหลี่ยมแม่นบ่ครับ เออส่วนมากมันก็เป็นสี่เหลี่ยมโทรศัพท์กลมๆบ่เคยเห็นเนี่ย <laughs> ไม่เป็นสี่เหลี่ยม ลักษณะก็คล้ายๆกันเป็นแบนๆแล้วก็บางเทื่อก็ใส่เคสใส่ซองใส่หยังคล้ายๆกัน บางเทื่อเอาไปวางไว้แล้วก็ซับกันนะครับ อยู่ในที่ประชุมแน่อยู่ในงานหยังแน่วางไว้หรือห้านค้าห้านขายจังซี่ไปนั่งกินอาหารแล้วก็วางไว้ กินแบบบุฟเฟ่ต์วางไว้แล้วก็โมมาหยิบไปเข้าใจว่าเป็นของโต หยิบผิดเครื่องไป โดยที่เขาบ่มีเจตนาเลยครับที่จะเอาของคนอื่นไปเขานึกว่าเป็นของเขาอ่ะ นี่ สิไปว่าเขาเจตนาบ่ดีแต่แรกหรือมีเจตนาทุจริตมันก็บ่ได้คนหยิบผิดไป พลั้งเผลอน่ะ เอาของเขาไป อืมอันนี้ก็บ่มีความผิดฐานลักทรัพย์ครับเพราะเราบ่มีเจตนาลักของเขาแต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วเอาบ่แม่นของเฮาตัวนี้ของเฮาสีแดงเนาะโทรศัพท์ซองมันน่ะ เคสมันน่ะสีแดงที่เขาเอิ้นกัน ของเฮาแต่ว่าของคนอื่นน่ะมันสี เขียวจังซี่ฮู้แล้วว่าเป็นของโตแต่ว่าอยากได้ของเขาก็เอาของเขาไปจังซี่ครับ มันเจตนาบ่ดีเจตนาทุจริตอันนี้มีความผิดฐานลักทรัพย์อยู่แล้วง่ายๆเลย ครับแต่ว่าบางเทื่อมันก็มีการวางแผนเด้มนุษย์น่ะ นั่นบ่ครับ อืม มันก็เคยมีข่าวอยู่ อยากลักมอไซค์เขา มอไซค์เขาสีแดงมันบ่ล่ะ เขามักขี่ไปจอดตลาดหม่องนี้มันก็มีรถสีแดงคือกันครับ แต่ว่ามันเก่ากว่า อืม ลักษณะคล้ายๆกันยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าสีอาจจะเก่าใหม่บ่ล่ะครับ หรือคันหนึ่งอาจจะมีทะเบียนหรือคันหนึ่งบ่มีทะเบียนก็แล้วแต่มันก็ขี่ไปจอดใกล้ๆกัน เออถ้าเจตนาบ่ดีก็คือจะลักของเขานั่นแหละครับแต่ว่ามีการวางแผน เทื่อเขาจับได้ไรท่านจะได้อ้างว่าเอาไปผิดคันผิดผิดรถ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้แบบมือถือนี่ยิบผิดยิบถือรถบางเทื่อเนาะ สีคล้ายๆกัน หมายเลขทะเบียนก็คล้ายๆกันแล้วไปจอดอยู่ใกล้ๆกันอยู่ตลาดหรืออยู่สรรพสินค้า เฮาเข้าใจว่าเป็นรถเฮาที่ที่แท้มันบ่แม่นเป็นรถคนอื่นนะครับ กุญแจก็เสียบเข้าไปบังเอิญสตาร์ทติดบัดนี้มอไซค์ ก็ขี่รถคนอื่นมาบ้านเลยกลับมาฮอดบ้านเมียว่าเอาจะไปเอารถไถมาเพราะว่าป้ายทะเบียนเฮามันบ่แม่นเลขนี่ได้อ้าวตายละขี่ผิดคันฟ้าวไปคืนปรากฏว่าขี่ไป มองตลาดที่ขี่ผิดมาตำรวจเต็มเลย เออเขาก็ว่าอ้าวลักของคนบ่นี่ลักทรัพย์บ่นี่ผู้เสียหายก็ยืนชี้โบชี้เบอยู่โอ้ผมผิดคันครับตำรวจว่าผิดคันแบบนี้นี่รถผมนี่ครับมันยังจอดอยู่คันนั้น ยังบ่ทันมีผู้เอาไปนี่คือกันเลยทะเบียนก็คล้ายๆกัน นั่นว่าครับผิดแต่ตัวหน้าตัวหลังแล้วก็สีก็คือกันเก่าไม่ท่อกัน นี่แต่ตำรวจเห็นแบบนี้โอ้ ถ้ามันลักไปแล้วมันบ่ขี่มาคืนดอกแต่คนนะ ปรากฏว่า ตรวจสอบแล้ว วงจรปิดเบิ่งแล้วมาก็สตาร์ทรถบ่มีพิรุธหยังเลยขี่กลับบ้านอืมได้ประมาณจักสิบห้านาทีระยะทางจากตลาดไปบ้านเขาก็บ่ไกลปานใดขี่กลับมาคืน เออเห็นเจ้าของเขายืนอยู่เห็นตำรวจยืนอยู่ก็แสดงความบริสุทธิ์ว่านี่ รถผมขับจอดอยู่นี่บ่เชื่อเดี๋ยวผมเอากุญแจไข ล็อกข้อล็อกหยัง อืม รถผมมีทะเบียนใต้เบาะมีเอกสารหยังแน่บอกให้ตำรวจฟังได้ตำรวจเปิดเบาะเบิ่งอ่ะมีอีหลีมีหลักฐานเอ่อมีไขควงมีคีมสีแดง มีกุญแจสองพ่วงอยู่ในรถเปิดมามีตามที่เขาบอกก็แสดงว่าเขาขี่ผิดคันไป มันก็บ่มีความผิดฐานลักทรัพย์เพราะเขาบ่มีเจตนาทุจริตไง มันหลงคันไงบ่ซึ่งเป็นไปได้เลยครับรถใกล้ๆกัน สีเดียวกันจอดอยู่หม่องเดียวกันใกล้ๆกันแล้วก็หลงไปสตาร์ทมันติด ผมนี่ก็เคยหลงครับรถผมสีขาวผมไปจอดไว้มือหนึ่งเนาะมันเป็นตาหัวที่เป็นตาอยากอายเขา มีคนนั่งอยู่ในรถนำเด้ ดีครับเป็นผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงนี่ผมโอ้ยเขาสิหาว่าผมนี่คิดบ่ดีนำเขาเป็นผู้ชายครับ ผมว่าเป็นรถผมผมออกมาจากห้างขายของเนาะ เออเทะเลอทะลามาผมว่าเป็นรถผมจอดอยู่ใกล้ๆกันเด้ รถผมน่ะอยู่ข้างหน้ารถเขา รถเขาอยู่ข้างหลังรถผมผมเลยไป เอ๊ะกดรีโมทประตูคือบ่เปิดวะลืมล็อกว่าตอนเขาไปซื้อของไปที่ไปเปิดรถเขา เขาจอดอยู่หลังรถผมนะครับรถสีเดียวกันเลย อืม ผมก็บ่เวิงเนาะปกติกดรีโมทไฟมันขึ้นแม่นล่ะเฮาก็เปิดได้ปรากฏว่าไปดึงประตูเขา เออ มันก็เปิดได้อยู่ครับแต่มีคนนั่งข้างในบ้านนี่หมอนั่นก็ดึงประตูไว้ย่านผมที่ไป ทำลายเขาหรือที่ไปชกเอาของเขาเขาก็ดึงประตูไว้อ่ะผมก็ตายแล้วเด้อบ้านนี้ มันบ่แม่นรถเฮาตัวนี่ของเฮาอยู่ข้างหน้านี่โอ้ยก็ได้ยกมือไหว้เขาครับ เขาก็เบิ่งแล้วที่แรกเขาก็ส่งเขียดเด้บาดนี้ผมก็เลยชี้ใส่รถผมคันอยู่ข้างหน้าว่า ให้เขาฮู้ว่ารถผมกับรถคุณที่ผมไปหลงเปิดประตูนั้นมันคือกันยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันพี่น้องเลย เขาก็เลยยิ้มผมก็ยกมือขอโทษเขา เห็นบ่ นี่ ที่มาหาว่าผมนี่ไปล่วงละเมิดรถเขาสิเขาไปลักของรถเขาหรือสิลักรถเขาก็บ่ได้เด้ครับเพราะของผมก็จอดอยู่นั่น ผมก็กดรีโมทผมมันก็ติดรถผม แม่นบ่ของผมมันจอดอยู่ข้างหน้าของเขาอยู่ข้างหลังผมบ่เบิ่งเองนะครับ มีคนนั่งอยู่ข้างในเกิดเขาบ่ล็อกประตูเนาะสมมุติเนาะ แล้วเขาลงไปซื้อของเนาะเออผมก็กดรีโมทแต่ว่า ประตูเขาบ่ได้ล็อกจริงๆมันบ่ได้แล้วมันคนละคัน เออผมก็เปิดเขาไปนั่งรถเขาเลยเจ้าของเขามาพอดีนั่นผมอธิบายยากเติบเด้ แม่นบ่ล่ะนี่เขานั่งอยู่ในพอดีครับแล้วก็เป็นผู้ชายนำ เออถ้าเป็นผู้หญิงนี่โอ้ยตายเลยเขาสิหาว่าผมสิไปเฮ็ดหยังเขาแล้วแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดมีดีมีลายเขาตายเลยเด้ครับมันสิเป็นลงข่าวหน้าหนึ่งเด้ฮ้องวีดวาดขึ้นมานั่น หรือส่วนที่เคลียร์กันได้ส่วนที่ทำความเข้าใจกันได้คนสังคมก็มองผมแล้วว่าอ้าว หมอทนายบ่พันนี่มันไปเฮ็ดหยังเขาเขานั่งอยู่ในรถแส่ผู้สาวสัมสารบาดตายเลย ไม่มองอยู่เด้เบิ่งดีๆแล้วครับรถมันคือกัน บางเทื่อมันเกิดความบังเอิญ ก็มีเห็นว่าเขาถ่ายคลิปถ่ายหยังมาออกมาจากห้างสะดวกซื้อไปขึ้นรถคนอื่นเสยเลยขึ้นไปข้าวนึงกับฟ้าเปิดประตูลงมายกมือยก ไม่ขอโทษเขาแล้วก็ย่างมาขึ้นรถเจ้าของเห็นบ่หลงคัน อืม ก็มีครับเพราะรถมันคล้ายๆกันบ่ได้เบิ่งละเอียดแล้วเนาะออกมาก็หิ้วของแน่ดูดน้ำแน่ อืมข้าจะคุยโทรศัพท์แน่ก็ไปขึ้นรถผิดคันก็มี ครับก็ต้องเบิ่งนะครับจะเป็นแบบผมเลยเป็นตาอยากอายอยู่เลยเนาะแต่ว่าก็ได้ขอโทษเขาแล้วมันก็เกิดขึ้นได้เนาะก็ต้องเบิ่งเจตนาครับผมผมบ่มีเจตนาที่ไป ขึ้นไปทั้งรถเขาหรือสิไปลักของในรถเขาผมผิดคันไงแล้วรถผมก็มีของจริงจอดอยู่ข้างหน้าเขาอยู่แล้วชี้เดียวกันครับผมก็อ้างได้ถึงเขาเจอตำรวจมาเขาบ่เชื่อเขาว่า เจ้าจะเขามาลักของในรถข่อยแน่นอนเลยดีเด้ข่อยนั่งในรถนี่ ผมก็ไปอธิบายอยู่ศาลได้ครับ แน่บ่ล่ะเออเกิดเขาโทษตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งมาเลยมาอ้าวก็ถ่ายรูปไว้นี่รถผมอันนี้รถเขาผมเข้าใจว่าเป็นรถผมผมก็เลยไปเปิดเขานั่งอยู่ใน มันเขาขอโทษเขายังเขาแล้วแม่นบ่ล่ะ ผมว่าตำรวจก็คือสิบ่ดำเนินคดีกับผมหรอก แต่ว่าถ้าบ่มีรถผมเลย ผมย่างมาแล้วผมก็ไปจอบอยู่แถวนั่นล่ะ อืมว่ารถคันนี้ล็อกบ่หรือมีไผนั่งบ่ผมสิลักรถเขาหรือสิ ลักเอาของในรถนะ รถคันไหนล็อกบ่ล็อกผมก็ต้องไปเปิดเบิ่งก่อนถ้าเปิดได้ผมก็ลักเอาของหรือขับได้ต่อสายตรงไปเลย เออ แม่นบ่ล่ะ ปรากฏว่ามีเจ้าของเขาอยู่เขาโวยวายแล้วผมก็บอกว่าขึ้นรถผิดคันเขาใช้รถเจ้าคันไหน บ่มีครับ ขี่รถเมล์มาหรือย่างมาส่วนจะมาลักรถเขาแต่อ้างว่าคือรถผิดคันอ้าวรถเจ้าอยู่ไสล่ะบ่มีครับนี่อ้างบ่ขึ้นฟังบ่ได้ล่ะเจตนาเจ้าบ่ดีแต่แรกแน่นอนเลยแบบนี้ เขาก็ต้องดำเนินคดีกับผมแล้ว แน่บ่ล่ะ หาว่าผมสิลักรถเขาหรือลักของในรถอ่ะ อืมอันนี้ก็ต้องอธิบายกันยาว ยาวกว่าที่มี <laughs> รถผมจอดอยู่ข้างหน้าเลยครับ เออ ผมก็ต้องถือดำเนินคดีละแบบนี้ เพราะมันเห็นเจตนาชัดเจนเลยนั่นแล้วการที่ขี่รถผิดคันไปเปิดสวิตช์ รถของเขา เออ ไปเปิดนั่นเปิดนี่ของเขาเข้าใจว่าเป็นรถของเขาจังซี่หรือโทรศัพท์มือถือวางไว้ซับกันเอาของเขาไปโทรเอาโทรบ่ออกเพราะว่าเขาล็อกรหัสไว้จังซี่จังหูว่าเอาว่าเป็นของเขาฝ่าเอาไปคืนเขา ถ้าอธิบายได้มีเหตุผลมันก็ ก็จบกันไปขอโทษขอโพยกันตำรวจก็บ่ดำเนินคดีเขาก็บ่ติดใจหยังหรอกแต่ว่าถ้าอธิบายบ่ได้นะครับแบบผมว่านั่นน่ะ อืมย่างไปแล้วสิไปขี่รถเขา แล้วก็ถามว่าอ้าว มาจากไหนนี่ผมขึ้นรถผิดคันครับเอากุญแจรถเจ้าอยู่ไสบ่มีใส่รถเจ้าอยู่ไสบ่มีเห็นบ่ มันฟังบ่ได้มันฟังบ่ขึ้นแก้ตัวฟังบ่ได้ครับก็ต้องดำเนินคดีครับ อืมเอาตาม ข้อเท็จจริงง่ายๆในขณะนั้นแหละครับ บางเทื่อมีกล้องวงจรปิดเห็นบ่ล่ะว่าผมมาจังใดหมู่มาส่งเห็นบ่ลับๆหล่อๆเออแต่ว่าถ้าผมขับรถมา กล้องอยู่หน้าห้างมันถ่ายไว้จอดปุ๊บลงไปซื้อของเอารถคันนั้นก็มาจอดต่อหลังผมอ้าวผมก็เข้าใจว่าเป็นรถผมอันนี้อธิบายได้ครับอธิบายได้ชี้แจงได้เพราะผมบ่มีเจตนาบ่ดีแต่แรกไงเจตนาผมก็จะมาซื้อของ เออมากินก๋วยเตี๋ยวมาธุระของผม มารถมันคือกันนะครับมนุษย์เฮามันก็ผิดพลาดได้เนาะขอโทษขอโพยกันก็แล้ว เขาก็บ่ได้ติดใจหยังเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าผมก็ซี้เบิ่งว่ารถผมจอดอยู่ข้างหน้าอันนี้เว้าพี่น้องฟังนะครับแต่มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายล่ะเรื่องเจตนาถ้ามีเจตนาดีมันก็บ่ผิดบ่มีเจตนาทุจริตก็บ่มีความผิดเลยหลายๆมาตราหลายๆข้อหาความผิดต้องมีเจตนาโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ต้องมีเจตนาทุจริตก่อน อืม ถ้าบ่ทุจริตนะบ่ครับบ่มีความผิดก็แล้วกัน ครับ บางเทื่อทรัพย์นี่เฮาบ่ทันเอาไปเด้แต่เจตนาเฮาบ่ดีแต่แรกอะ เฮาขึ้นไปนั่งทั้งรถเขา ครับขับไปได้นิดนึงเจ้าของเขามาลัดไว้ เขาลงมาทันพอดี ล็อกคอได้อันนี้ถือว่าลักทรัพย์สำเร็จแล้วเด้ รถผมเคลื่อนไปล่ะ ที่ผมลักน่ะมันเคลื่อนที่ไปแล้ว แต่ว่าเขาลงมาทันพอดี เขามาลัดหน้าไว้พอดีผมไปบ่ได้ นั่นบ่ครับรถเคลื่อนที่ออกไปแล้ว สตาร์ทแล้วเข้าเกียร์แล้วความผิดสำเร็จนะครับลักทรัพย์สำเร็จแล้ว สิไปอ้างว่า รถมันบ่ทันได้ไปไสนี่แล้วก็ของกลางเจ้าก็ได้คืนบ่มีความผิดเป็นพยายามลักทรัพย์บ่แม่นนะครับสำเร็จเต็มๆเลย รถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่แล้ว อืมเจตนาผมบ่ดีแล้วคุณไม่ต้องรถเขานะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ครับเป็นเรื่องเจตนาเป็นเรื่องสำคัญจะต้องพิสูจน์ทราบกัน นะครับว่าเจตนา เป็นโจรบ่ เจตนาร้ายนะครับคือเจตนาเป็นโจร อืมเจตนาบ่ดีแต่แรก ครับแต่เจตนาดี ตอนแรกแต่ว่าไปเป็นโจรที่หลังคือเจตนาบ่ดีที่หลังก็มีความผิดเด้ เจตนาดีแต่แรกนะครับ บ่ได้คิดว่าจะลักของเขาหรือเป็นโจรเป็นหยังเลย เออ แต่ภายหลังเจตนาเปลี่ยนนะครับเกิด ความโลภขึ้นมา อยากเอาของเขาเป็นของตัวสิ มันก็เป็นความผิดเกิดมาได้คือกันดังนั้นแล้วครับเจตนาเป็นเรื่องสำคัญต้องพิสูจน์ทราบกันศาลมันก็เบิ่งเจตนาเบิ่งสิ่งแวดล้อมเบิ่งคลิปเบิ่ง วงจรปิดที่ถ่ายไว้เบิ่งพยานหลักฐานต่างๆยังจะลงโทษได้โดยเฉพาะข้อหาเกี่ยวกับทรัพย์ต้องมีเจตนาบ่ดีหรือเจตนาทุจริต